คุณยายมาแล้ว นู่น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 คุณยายมา เอาไปดึงเหรอ รอเลย กลัวกระจะ <laughs> ไอ้แบบเสียแบบเพิ่มคุณยายล่ะ เอาแบบวิ่งมัดที่ตู้ล่ะก็ไอ้ <laughs> ชีลาดเลยนะคะแม่
อู้มาเยอะวันนี้
มาเยอะนะคะวันนี้ <laughs> น้องพันธุ์น้องแอนก็มานะคะ มาจากเจอกันเยอะนะคะ แม่วันนี้ มาเจอกันเยอะค่ะ
วันนี้น่าจะไม่กรี๊ดนะครับผมได้เจอกัน
ไม่กรี๊ดนะคะ วันนี้ไม่กรี๊ด เพราะว่าสองสาวหันหลังให้เด้เมื่อกี้
เอาแล้ว ใจเย็นยาย
ใจเย็นยายใจเย็น
รู้สึกในกลุ่มเราคุยกันใหญ่เลย
จ้าได้เจอกันแล้วนะคะ แม่ได้เจอกันแล้วค่ะ แต่ไม่กรี๊ดนะคะ แม่ไม่กรี๊ดนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่กรี๊ดนะคะ วันนี้ เพราะว่าสองสาวหันหลังให้คุณยายนะคะ เมื่อกี้แม่
ยาย พอหรือยังปะ แค่นี้แหละกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวจะแกล้งยายนะครับจะแกล้งยายเอายายกลับบ้านเลย ปุ๊กกี้ไม่ยอมปุ๊กกี้ไม่ยอมเหรอ ยายไม่ยอมเหรอกลับบ้านไหม
สองสาวมัวแต่หันหลังมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เลยไม่เห็นคุณยายนะคะแม่ เลยไม่เห็นคุณยายนะคะ ก็เลยไม่กรี๊ดนะคะ วันนี้ไม่กรี๊ดเลยนะคะแม่ ไม่กรี๊ดเลย โอ้โห ยังรักกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ยังรักกันอยู่นะคะ เอาแบบเพื่อนเนาะ วันนี้ไม่ร้องนะคะ วันนี้ คุณยายกับหลานไม่ร้องเมื่อสองสาวมัวแต่มองน้องแอนกับน้องฝันนะคะ วันนี้
เสียงใครเสียงคุณยายเสียงปุ๊กกี้
เสียงปุกกี้ เสียงปุกกี้
คุณยายร้องแล้วนะครับ
<laughs>
คุณยายนะครับไม่สาวหาย นะครับ อะไรหรอคุณยาย
อะไรคุณยาย
คุยกันเก่งมากน่ารักแล้วนะครับเขาคุยกันอยู่นะครับ
<laughs> ก็คุยกันกับแม่สร้อยอยู่นะคะ ตอนนี้
นะครับและชอบคุณยายนะครับ น่ารักมากเลยจ้า กล่าวลงมาได้นะครับลงได้เลย
ดีใจค่ะดีใจโอ้ยคุณยายดีใจได้เจอหลานนะคะ
ตะกร้ามาก่อน โอ้โหนะครับทั้งนะครับอึทั้ง นะครับ ทั้งฉี่เลยนะครับแม่
ปุกกี้ทำอะไรปุกกี้
ที่ไม่ได้มัดนะครับมัดแค่แม่สร้อยเชือกเดียวใช่ไหมครับ
โอ้ จ้า
นี่นะครับมัดแค่แม่สร้อยก็พอนะครับที่ก็ปล่อย
มัดแค่แม่สร้อยเชือกเดียว
ส่งไลน์มาตามแล้วหรือยังกลัวเหงา ก็ไม่รู้ ปุ๊กกี้ถามว่านะครับคือกล้าใส่ชุดออกจากบ้าน
<laughs>
สวัสดีครับคุณยายครับยายมาอยู่กับยายเถิดครับวันนี้ ครับ